โอ้โห พายุฤดูร้อนพัดผ่านถล่มบางเขตจังหวัดสระบุรี ได้รับผลกระทบอย่างหนัก อ่า มูลค่าการเสียหายคงบ่ธรรมดาแน่ๆ
สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาหมดทุกท่านทุกคน มื้อนี้ก็มาพบกับบ่าวสมจิตอีกเช่นเก่าเช่นเคย ทักทายสบายดีกันในยามเที่ยงๆพี่น้อง มื้อนี้อากาศก็ค่อนข้างจะร้อนพี่น้อง ครึมๆร้อนๆพี่น้อง มื้อนี้บ่าวสมจิตออกมาก้นมันพี่น้องมาคนเดียว น้องรัฐบ่ได้มาคาลูกน้อยก็เลยบ่ได้มา บ่าวสมจิตมาคนเดียวก็ถือว่าโอ้โหอากาศร้อนหลายพี่น้อง พักผ่อนตั้งแต่สิบเอ็ดโมงโอ้พี่น้อง ตอนนี้ก็เป็นเวลาอยู่อ่า อ่าสองโมงกว่าๆเนาะพี่น้อง แต่การลงเวียกยังบ่ได้ อากาศมันค่อนข้างร้อนอ่าคือกรมอุตุนิยมเพิ่นว่าแล้วเนาะพี่น้องว่าตอนนี้ก็ อ่าหลีกเลี่ยงในการออกเฮ็ดเวียกอยู่กลางแจ้งเนาะพี่น้องเป็นต้นแม่นอ่าคนชาวไร่ชาวสวนหรือว่าอ่ากรรมกรแบกหามสามล้อเนาะพี่น้องเพราะว่าอากาศอุณหภูมิค่อนข้างจะสูงเนาะพี่น้อง แล้วก็บางเขตบางท้องถิ่นก็เกิดพายุฝนฟ้าคะนองเนาะพี่น้องอ่าเป็นต้นแม่นอยู่ทางภาคเหนือของลาวแถวแขวงหัวพันอ่าบ่าวสมจิตเห็นภาพก็โอ้โหเป็นตาย้านพี่น้องกำลังจัดงานดองเนาะพี่น้องที่เพิ่นอ่าโพสต์ลงเฟซบ่าวสมจิตก็เลยเอามาให้ท่านผู้ชมเบิ่งเนาะพี่น้องแล้วก็อีกเหตุการณ์หนึ่งก็คืออยู่ฝั่งไทยเนาะพี่น้องเพราะเขาบ่น่าเชื่อว่าพายุมาแบบกระทันหันเฮ็ดให้ น้ำท่วมแบบบ่คาดคิดพี่น้องเป็นต้นแม่นอยู่จังหวัดอ่าสระบุรีเนาะพี่น้องที่เพิ่นส่งมาให้บ่าวสมจิตเห็นแล้วก็โอ้โหเนาะพี่น้องถือว่าฝากให้กำลังใจในเด้อชาวจังหวัดสระบุรีเนาะสำหรับข้อมูลที่เพิ่นให้มาเนาะพี่น้องบ่าวสมจิตก็ได้ไปเบิ่งเพิ่นว่าช่วงเย็นวันที่สิบเก้ามีนาปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนาะพี่น้องอ่าฝนถล่มอ่า ลงมาอย่างหนักใน ในพื้นที่ อำเภอศรีราชาจังหวัดสระบุรีเกิดน้ำท่วมสูงบ้านเฮือนประชาชนได้รับผลได้รับความเดือดร้อนอ่ากิจการติดขัดบางพื้นที่น้ำท่วมสูงเกือบมิด อ่าล้อรถ พื้นที่ที่มีอ่าน้ำท่วมสูง อ่าการสัญจรลำติดขัดอ่ายาวกว่าสิบกิโลเมตรทราบข่าวน้ำท่วมที่อ่าสระบุรีแบบไม่ไม่ทันตั้งตัวอ่าขอส่งกำลังใจและความห่วงใยไปยังพี่น้องอ่าที่ได้รับผลกระทบอ่าทุกๆคนด้วยนะครับอ่า สำหรับอ่ารถยนต์ทั่วไป หากอ่าน้ำสูงเกินครึ่งล้ออ่าไม่แนะนำให้ขับลุยน้ำ นะครับสำหรับรถไฟฟ้าไม่แนะนำให้ลุยเพราะเสี่ยงที่ระบบไฟ จะมีปัญหาสำหรับรถยนต์ที่จมน้ำแล้วให้จอดรอน้ำลดลงและไม่ควรสตาร์ทก่อนแนะนำให้ตามช่างมาทำการตรวจสอบเช็คความเสียหายก่อนนะครับนะส่วนรถที่ขับลุยน้ำมาให้ทำการไหลน้ำออกจากฝาเบรกก่อนโดยการขับช้าๆเหยียบเบรกย้ำๆหลายๆครั้งและควรติดเครื่องยนต์เอาไว้เพื่อไล่ความชื้นและให้ทำการตรวจเช็คเบื้องต้นว่ามีความผิดปกติหรือไม่หรืออาจนำรถเข้าศูนย์บริการหรืออู่รถยนต์เพื่อให้ช่างทำการตรวจเช็คก่อนน่าเสียดายเนาะพี่น้องก็ถือว่าน้ำท่วมแบบนี้ก็ถือว่าได้รับผลเสียหายอย่างหนักหน่วงเนาะพี่น้องเป็นต้นแม่นอ่าโรงงานและอุตสาหกรรมหรือว่ารถยนต์เนาะพี่น้องเป็นหรือว่ารถไฟฟ้าเนาะพี่น้องที่ใช้แบตเตอรี่ในการขับเคลื่อนนี่ถ้าว่าอ่ามันจมน้ำแบตเตอรี่เสื่อมนี่แฮงสิอ่าไปกันใหญ่เนาะพี่น้องเพราะว่าบ่าวสมจิตก็อ่าได้เห็นข่าวข่าวเกี่ยวกับอ่าการซ่อมเนาะพี่น้องเท่าที่บ่าวสมจิตได้เบิ่งข่าวโอ้โหค่าซ่อมนี่ก็บ่ธรรมดาหลักแสนบาทเนาะพี่น้องก็ถือว่าน่าเป็นห่วงอ่าสำหรับอันภัยที่เจอกับอ่าอุทกภัยหรือว่าเหตุการณ์อ่าพายุที่มาแบบบ่ได้ตั้งตัวเนาะพี่น้องถ้าเป็นฤดูฝนก็อีกอย่างหนึ่งเนาะพี่น้องอันนี้เป็นฤดูแล้งก็ถือว่าภัยก็บางคนก็บ่ได้เตรียมพร้อมเนาะพี่น้องบ่ว่าจะรถยนต์พาหนะเนาะพี่น้องแล้วก็จากเหตุการณ์ที่อยู่ฝั่งไทยเนาะพี่น้องก็อยู่ฝั่งลาวก็ถือว่าเหตุการณ์เกิดอยู่แขวงหัวพันเนาะพี่น้องก็ถือว่ากำลังจัดงานสร้างสรรค์เนาะพี่น้องกินอิ่มหนำสำราญและภัยก็ได้เนาะแต่ว่าเกิดพายุอ่ามาแบบกระทันหันก็ถือว่าเอายังแทบบ่ทันเนาะพี่น้องก็ถือว่าพังฮอดงานเลยเนาะพี่น้องอ่าก็ถือว่าน่าเป็นห่วงในช่วงนี้เนาะพี่น้องไผไปทางใดมาทางใดก็ให้ระมัดระวังเนาะพี่น้องบ่สมจิตก็ยังระมัดระวังเบิ่งมืดๆฝนนี่ช่วงนี้ก็มีดองหลายมีงานบุญงานหยังหลายเนาะพี่น้องขับรถยานพาหนะอ่าคือเขตบ้านบ่าวสมจิตนี่ก็บางเขตก็จะเป็นทางดำเนาะพี่น้องบางเขตก็เป็นทางแดนทางอันคูนเนาะพี่น้องถ้าว่าฝนตกมาก็คือว่าจบเลยรถใหญ่ไปบ่ได้พี่น้องถ้าว่าเป็นทางดำแค่นี้นะพี่น้องมันบ่มีขี้ตมเนาะพี่น้องอ่าควรระมัดระวังละไปทางใดก็ได้เพราะว่าอ่าถ้าว่าเฮาไปแล้วฝนตกห้ามทางนี่ก็ค่อนข้างจะมีความเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุ โอ้ เบิ่งภาพแล้วก็บ่ธรรมดาเนาะพี่น้องเป็นตาย้านอีหลีอ่าเป็นต้นแม่นอยู่ฝั่งไทยเนาะพี่น้องถือว่าได้รับผลกระทบอย่างหลวงหลายละ อ่าถึงว่าจะเขตบางจุดบางของเขตก็ตามนะพี่น้องแต่ว่า เรื่องรถยนต์พาหนะนี่พี่น้องพี่น้องน้ำท่วมก็ถือว่าได้รับความเสียหายถือว่ารถตกน้ำนี่ก็ค่อนข้างจะอ่า มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องจักรเป็นต้นแม่นรถไฟฟ้าแห่งเต็กเนาะพี่น้องเกี่ยวกับแบตเตอรี่อีหยังต่างๆนี่ก็โอ้ค่อนข้างจะลำบากเนาะพี่น้อง ค่อนข้างจะอันเสียเงินหลายแล้วพี่น้องถ้าเพิ่นมีประกันถ้าประกันรับผิดชอบก็ถือว่าเป็นเป็นการดีเนาะพี่น้องว่าการเกิดเหตุแบบนี้ก็ไผก็อ่าบ่คาดคิดเนาะพี่น้องว่า อ่ามันสิตกจนว่าน้ำไหลดินไหลดอนจนว่าน้ำจนท่วมรถท่วมรางเนาะพี่น้องจนเฮือนซานประชาชนจนเอาแทบบ่ทันเนาะพี่น้องปานคลื่นสึนามิซื่อๆมันก็ค่อนข้างจะ โหตั้งหลักบ่ทันละไผก็ได้เนาะพี่น้อง อ่าก็ถือว่าขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องชาวไทยผ่านฝ่าอุปสรรคครั้งนี้ไปได้เนาะพี่น้องเพราะว่า ไปเบิ่งอดีตที่ผ่านมาก็ถือว่าอันนี้ก็เป็นแค่เรื่อง น้อยๆเนาะพี่น้องอ่าเป็นต้นแม่น้ำท่วมอันอยู่กรุงเทพอ่าแล้วก็สึนามิที่เกิดขึ้นอยู่ทางภาคใต้ของไทยอ่าปีนั้นบ่าวสมจิตก็ยังน้อยๆเนาะพี่น้องเห็นข่าวค่าก็โอ้โหเนาะพี่น้องหนักหน่วงพอสมควรได้ช่วงนั้นแหละก็ถือว่าพายุครั้งนี้ก็ถึงว่ามันจะบ่แห้งแต่ว่ามันก็สร้างความเสียหายบ่น้อยหน้าเนาะพี่น้องอ่าเท่าที่บ่าวสมจิตได้เบิ่งภาพรายงานของอ่านักข่าวจากฝั่งไทยเนาะพี่น้องอ่าสำหรับคลิปนี้บ่าวสมจิตก็สิขอจบคลิปเพียงส่ำนี้พี่น้องขอขอบคุณ ขอขอบใจ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนที่เข้ามาชมเป็นกำลังใจให้อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์พี่น้องสุดท้ายขอกราบคำว่าสบายดีสวัสดี